สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับ kukkakishappy กับแขกรับเชิญคนเดิมคือน้องพลา วันนี้นะคะเราจะมาทำคลิปรวบรวมของโปรดของน้องพละแล้วก็ของที่น้องไม่ชอบนะคะ เผื่อว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนที่กำลังเลี้ยงน้องใจแอนเหมือนกันนะคะ คือคลิปนี้ก็คือไม่ได้บอกว่า การันตีว่าทุกคนจะต้องทุกตัวจะต้องชอบเหมือนกันแต่ว่าเป็นประโยชน์เผื่อเป็นแนวทางว่าไม่รู้จะให้น้องกินอะไรหรือไม่กินอะไรแต่ว่า no drama นะ เพราะว่าคลิปนี้กั๊กไม่ได้ให้น้องกินทั้งวันพวกอาหารต่างๆนะคะ เราต้องอ่านแล้วก็เข้าใจด้วยนะว่าแต่ละอย่างคือเขาไม่ได้ให้กินเยอะหรือในปริมาณมากๆนะ อาจจะส่งผลอันตรายกับน้องได้นะคะ เราลองศึกษาก่อนที่จะให้น้องกินนะ ส่วนตัวกั๊กก็คือสัปดาห์หนึ่งก็จะให้กินประมาณ1ครั้ง แล้วก็ให้กินในปริมาณที่เหมาะสมนะคะก่อนที่จะไปชมคลิปของน้องพละนะคะ ฝากให้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กด Subscribe ให้กำลังใจกันด้วยนะ แล้วก็ไว้ติดตามน้องพละกันใน EP ถัดๆไปนะคะ แล้วก็หากใครมีคำถามเนี่ยฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างหน่อยนะ คลิปต่อไปก็จะทำ Q&A คำถามของน้องให้นะคะ เพราะว่าเนื่องจากคลิปที่แล้วเนี่ยที่ลงไปของน้องวิธีการเลี้ยงหนูแฮมสเตอร์นะคะ ก็คือคนถามคำถามมาเยอะมากก็เข้าใจเลยการเป็นมือใหม่มันจะมีหลากหลายคำถามที่เราแบบหาไม่ได้ทางอินเทอร์เน็ตเนาะเราก็จะมาแชร์ประสบการณ์ให้นะคะ <laughs> ฝาก คอมเมนต์กันให้หน่อยนะคะ